เรามาถึงเมืองกาญจนบุรีแล้วสิ่งที่พี่บอยจะต้องซื้อทุกครั้งที่มาจังหวัดนี้ก็คือวุ้นเส้นค่ะเวลาทำกับข้าวที่บ้านคือ วุ้นเส้นท่าเรือวุ้นเส้นถั่วเขียวเป็นวุ้นเส้นที่แบบว่ากรุงเทพก็มีขายนะซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายแต่ว่ามาเมืองกาญต้องซื้อแล้วมันก็แบบว่าเป็น original เลยแล้วพี่บอยทำกับข้าวหลายคนรู้ว่าแม่บอยทำกับข้าวบ่อยใช่ไหม วันนี้ก็เลยแวะเนี่ยค่ะศูนย์ของฝากเห็นแพ็คอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งอันเนี่ย เธอรู้เปล่าว่าผัดได้เยอะมากนะคะผัดได้เยอะมากเลยแล้วเขาจะที่นี่เขาจะขายแบบว่าหลายขนาดเนาะ เดี๋ยวถามน้องเขาดีกว่ามันต่างกันยังไงเอ่ยสองนี้ต่างกันยังไงครับ
สวัสดีครับ
ต่างกันยังไง
อ่าต่างที่น้ำหนักครับ อันนี้จะเป็นตัว สี่ร้อย กรัม อันนี้จะเป็น ห้าร้อย กรัม
อ่านี่น้อยกว่านี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เอาตายแล้ว
อ่าตัวที่ไซส์มันจะต่างกันบางทีมันจะเกิดจากการแพ็ค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเราแบบแพ็คแน่นมันก็จะดูเล็กหน่อย แต่ว่าทั้งสองแบบก็คือเป็นถั่วเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อันนี้ทำไมมีความรู้ เป็นเจ้าของหรือพนักงาน
อ๋อ อ่าเป็น สวมคราบมาเป็นพนักงานครับ
เจ้าของแหละฉันว่าเป็นเจ้าของนี่แหละ อันนี้อันนี้เปิดเปิดกี่ปีแล้วว่าวุ้นเส้นตรงเนี้ย่
เอ อจริงๆวุ้นเส้นเรามีมาประมาณมากกว่า แปดสิบ ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นรุ่นอากงเลย
โอ้โห แต่วันนี้เจนสามแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห อยู่คู่กับเมืองกาญมาเลย
ใช่ใช่ครับ
วุ้นเส้นท่าเรือตรา
สิงโต
สิงโตสิงโตคู่นะสิงโตคู่ท่าเรือ
ครับ
ทำไมมันถึงดังมันถึงแบบเป็นวุ้นเส้น
เอ่อ
วุ้นเส้นของเราต่างจากวุ้นเส้นอื่นยังไง
จริงๆของเรามันจะเหลือจริงๆแทบจะไม่มีแล้วที่จะใช้ถั่วเขียวที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อเหรออันนี้ถั่วเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อนี่ไง
ใช่ครับ
วุ้นเส้นถั่วเขียวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่
มันอร่อยกว่าแป้งอย่างอื่นเหรอเวลาทำวุ้นเส้น
มันจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็วุ้นเส้นตัววุ้นเส้นจะไม่อืด
อ๋อ
ครับถ้าคุณ
ไม่อืดแปลอันนี้สำคัญแปลว่าเวลาเราผัดหรือว่ามันจะไม่ไม่ไม่บวมน้ำขึ้นมาจนแบบเละ
ไม่อืดครับ ใช่ ใช่ใช่ครับสมมติว่าสมมติคุณบอยไปทานเป็นเอ่อยำวุ้นเส้นแล้วสมมติว่าถ้าทิ้งเอาไว้สักพักมันจะอืดใช่ไหมครับ
อ่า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 
ตัวตัวเนี้ยจะไม่เป็น
คือมารู้แค่ว่าฉันจะต้องมาเมืองกาญและฉันจะต้องมาซื้ออีเนี่ยกลับทุกครั้งถ้าเทียบราคาเราสูงกว่าแต่ถ้าเทียบคนที่กินคนกับแบบข้าวอย่างพี่บอยหรือว่าคนที่กิน
ใช่ใช่ครับ
จะรู้คุณภาพของเขา
ใช่ใช่ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งจะเป็นสลิ่มครับ
อ้าวมันเกี่ยวอะไรกับวุ้นเส้นมันเหมือนกันเหรอ
เพราะว่าทำจากแป้งถั่วเขียวเหมือนกันตัวตัวใช่ใช่ครับครับ
ฮะ สลิมเนี่ยเหรอ ไหนไหนพี่บอยขอดูหน่อย
ตัวด้านนู้นเลยครับ
อ๋อพี่บอยจำได้แล้วไม่น่าล่ะเวลาเรามาเที่ยวเมืองกาญอ่ะเขาจะซื้อของฝากกลับไปคือสลิม
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ พูดง่ายๆว่าผลิตคล้ายๆกับวุ้นเส้นนี่แหละ
ใช่ครับทำมาจากแป้งถั่วเขียวเหมือนกัน
เหมือนการเอาแป้งถั่วเขียวเหมือนกันแต่นี่มันคือมันคือเส้นสดไม่ได้เอาไปอบแห้ง
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เธอรู้ไหมลูกเห็นแม่บอลที่ฉากเขาอะวุ้นเส้นเขาอะเธอ ฮัลโหล วางปุ๊บหมดวางปุ๊บหมดนะคะเขาผลิตไม่ทัน ตอนนี้มันมีเครื่องจักรแล้วแต่ก็ยังไม่ทันเหรอคะ
เออเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรซะร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเราอนุรักษ์วิธีการแบบดั้งเดิมไว้ด้วยเพราะงั้นแรงงานคนก็จำเป็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอ่อวุ้นเส้นเราอะตากแดดธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ครับ
พอหน้าฝนทำไงหน้าหนาวทำไงอ่ะ
ช่วงหน้าฝนก็จะมีมีมีสินค้าน้อย
จริงเหรอไม่มีเครื่องอบไม่มีเตาอบเหรอฉันใช้มืออยู่เหรอ
ใช่จริง มันได้มัน
ใช้มือใช้คนไปตากบนแดดจริงๆเหรอ
มันได้ไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงจริงครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสามเฮ้ยนะเพิ่งรู้ว่าการทำวุ้นเส้นของโรงงานนี้โรงงานที่ท่าเรือ ยังต้องตากแดดไม่มีเครื่องอบที่เป็นแบบทันสมัยทำไมเทคโนโลยีมันไม่สามารถจะจำลองความร้อนได้ขนาดแดดเหรอ
ใช่อะมันมันออกมาแล้วตัวตัว texture ตัวอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันส่วนหนึ่งก็คือถั่วถั่วเขียวด้วยมันจะมีฤดูที่เขาถั่วเขียวเขาออกถั่วเขียวมีเยอะมีน้อยใช่ครับ
อ๋อถั่วเขียวเมืองกาญปลูกถั่วเขียวด้วยเหรอคะความเห็นของพี่บอยคือเห็นแต่ว่าเห็นแต่อ้อยนะคะอ้อยเยอะไปหมดเลยค่ะมีถั่วเขียวด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่ ส่วนใหญ่ของของเราอ่ะจะรับถั่วเขียวจากทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อเรามีแบบว่าคนส่งถั่วเขียวเอามาส่งที่นี่เราลองกินสลิมไหมเธอมีสลิมที่บอยกินใช่ไหม
ใช่ ใช่ ได้ ได้ครับมีครับ
นี่คือการมาเมืองกาญนะจ๊ะบุรีที่ทำลายความเชื่อฉันหลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมาแวะตรงนี้เธอศูนย์ขายสินค้าของเขาเนี่ยของวุ้นเส้นเนี่ยตาสิงโตเนี่ยค่ะที่ท่าเรือ เขามีคาเฟ่น่ารักมากนี่ฉันชื่นชอบเขาเอาสลิมซึ่งเป็น product หนึ่งของสินค้าของวุ้นเส้นท่าเรือมาทำเนาะเป็นแบบนมปั่น เป็นนมแบบ creamy ปั่นแล้วก็ใส่สลิม แล้วก็อันนี้ที่ฉันอยากกินก็คือ ลาเต้สลิมเธอข้างในเขาแบบว่า ไต้หวันจะมีไข่มุกกรุงเทพจะมีไข่มุกแต่นั่นเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเมืองกาญก็คือ สาลิม ก็เออ เอออร่อยหอมกาแฟดี ฉันว่าอันนี้ดีอันนี้เป็นอัตลักษณ์เป็นภูมิปัญญาเป็นอะไรที่แบบว่า local ที่แบบ คนเมืองกาญควรจะภูมิใจแล้วใครมาเมืองกาญแล้วควรจะกินนะคะหรือสนใจแบบ original original เลยก็คือ สลิมแบบบ้านๆเลยที่เราเคยกินกันเนี่ย หอมมากกรุงเทพมันไม่มีสลิมเหนียวแบบนี้อ่ะมันเหมือนกิน กินแป้งๆอันนี้มันมีความหนุบหนุบทำไมถึงเป็นข้าวซอย ฮุกกระเจ้าอย่างเป็นข้าวซอยที่นี่ที่เมืองกาญฮุกกระเจ้าอย่างมาเป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยวที่นี่ ที่เมืองกาญนะจ๊ะบุรีเจ้า อุ้ยเป็นเจ้า อ่า คุณย่า แต่งงานกับอากงค่ะคุณย่าเป็นสาวเชียงใหม่เจ้าเป็นสาวเมืองฝางเจ้าเปิ้ลมาแต่งงานแล้วก็อยู่เมืองกาญที่นี่เจ้าก็เลยอยากกิน ของเหนือเจ้าเออก็เลยเป็น ข้าวซอยอีกนี่เป็นสูตรที่บ้านเขาเจ้า อืมโอ้ก็เติมบ้านเชียงใหม่เจ้าจะไรเจ้ากินไปแล้วก็คืออืมเหมาะขนาดเจ้าลำเฮ้ย อืม ขึ้นมาถึงนะเจ้าว่าจะได้กินของลำจะอีที่จังหวัดกาญจนบุรีเจ้า อืม อืม คุณดีนะ แวะมา ขนมเส้นเจ้า น้ำเงี้ยวเนาะหมูตัวกระดูกอ่อนเจ้ากระดูกอ่อนน่ากินขนาดเลยเจ้า อืม เปิงแต่เจ้า อืมก็เติมบ้านเชียงใหม่เลยเจ้า อืมดีอ่ะเจอ ดีมาก อืม เป็นสูตรของที่นี่เขาเลยอ่ะเธอเขาบอก อืมส่วนอันนี้เป็น product ของเขาก็คือวุ้นเส้นท่าเรือวุ้นเส้นเขาดีเห็นไหมเขาคุยนะว่าวุ้นเส้นเขาอะยังไงก็ไม่อืด ผัดไทยนะคะอ่าผัดไทยต้องพูดภาษาไทยค่ะพูดภาคกลางนะคะ พูดได้หลายภาษาค่ะ อืมอร่อยมากเฮ้ย วุ้นเส้นมันนุ่มอ่ะ อืมน้ำมะขามดี อืม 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 ดีดีจังเลยอ่ะ คือ มันคือเอา เอาของที่เราผลิตเนาะมาทำ
ใช่ใช่ครับ
อร่อยจริงวุ้นเส้นอร่อยจริงแล้วก็ชื่นชมคุณนะเวลาน้องเขาพูดถึงขนมจีน
ฮะ
พูดถึงข้าวซอยเราพูดถึงคุณย่าคุณย่าเนาะเป็นคุณย่าคุณย่าเป็นสาวเชียงใหม่
ใช่ใช่ครับ
เขาภูมิใจกับการที่เขาเอาข้าวซอยเอาอะไรมาขายตรงนี้นะแล้วอร่อยนะแล้วก็ชื่นชมคุณตรงที่ว่าคุณเอาสลิม มาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยเวลาคนมาอ่ะอยากจะกินอะไรที่มันดูแบบง่ายๆอ่ะนี่ไง ใส่แก้วอันนี้ทำเป็นแบบนมปั่น อันนี้ลาเต้สลิมเธอดีมากโอเคอันนี้มีขายไปถ้วยๆก็มีขายอยู่คือทุกอย่างดีหมดเลยแล้วชื่นชมว่านี่คือคนรุ่นใหม่ที่ ที่ทำให้ความเป็นท้องถิ่นมัน มันเติบโตเนาะแล้วก็มันร่วมสมัยคุณ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกลูกค้าว่าแบบติดตลกว่าแบบแอบดักคนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะมันแบบว่าเป็นทางผ่าน
อ๋ออยู่ใกล้ห้องน้ำ
ใช่ใช่เพราะจะไม่มีคนเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันคือมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับ
โอ้แต่มันดีมากเลยนะมันดีจริงๆที่บ้านใช้วุ้นเส้นท่าเรือ
อ๋อครับ
แต่ว่าเอาไม่รู้ว่าวุ้นเส้นท่าเรือมันต่างจากวุ้นเส้นอื่นยังไงไม่รู้ว่าเออเข้ามาแล้วเฮ้ยมันมีแบบ เฮ้ยสลิมก็คือหนึ่งใน product ที่ทำคล้ายๆวุ้นเส้นอ้าว พอเจอสลิมอ้าวสลิมเอามาทำอย่างอื่นทำขนมเอามาทำกับอู้เหมือนเหมือนเหมือนชาไข่มุกเนาะ
ใช่ใช่
ไอเดียดีมาก อืม
ครับทดลองกับกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับลองทดลองลอง test กันดูว่าเออมันจะเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัว ไอตัวน้ำเชื่อมมันมันต้องไปปรับปรุงนิดนึงแต่ว่าให้มันเข้ากันพอมัน
ไม่บางทีบางทีกลิ่นควันเทียนเยอะก็ไม่อร่อย
ใช่ใช่ครับก็ต้องกะว่าเออใส่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อร่อยชื่นใจมาก
อืม
ขอบคุณนะคะ อร่อยมาก ไม่เคยกินปลาเหนียวนุ่มขนาดนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายนะเธอขอบคุณมากแวะมาดีงามมากอร่อยรส